ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังทุกท่าน เรายังอยู่ในอัตมวารของปัสกา บรรยากาศคุกรุ่นของความชื่นชมยินดีที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพยังอยู่ในหัวใจของเราเต็มล้นนะครับ วันนี้เราอ่านหนังสือพระวรสารโดยนักบุญลูกา ก็พูดถึงศิษย์สองคนของพระเยซูเจ้า ที่ หลังจาก พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนแล้ว พวกเหล่านี้ก็เหมือนกับศิษย์หลายๆคน คิดว่าเมื่อพระองค์ถูกประหารชีวิตทุกอย่างก็จบสิ้น ไม่มีอะไรเหลือหลอสำหรับเขาแล้ว พวกเขาจึงคิดที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยกลับไปดำเนินชีวิตอาชีพการงานเดิมๆแต่เมื่อเขาได้พบพระเยซูเจ้ากลางทางแล้ว พบยังไงพี่น้อง ในเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นภาพที่ น่าสะเทือนใจมากเพราะว่าศิษย์สองคน เดินคอตกออกจากกรุงเยรูซาเล็มไป บนตลอดทางเลยว่าแหมมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย ไม่น่าจะเป็นแบบ อภินิหารก็เห็น ต่อตาได้ยินสิ่งที่พระองค์พูด รู้สึกว่าพระองค์นี่แหละเป็นพระเมสสิยาแต่เหตุไฉน พระองค์ได้สิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยไม่เห็นมีข่าวคราวเลยว่าพระองค์นั้นน่ะกลับคืนชีพ พระเยซูเจ้าก็ร่วมวงเดินทางด้วยขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น ก็เขาก็ติพระเยซูเจ้านะ ว่า ท่านไม่รู้เรื่องเหรอว่าเขาฆ่าพระเยซูเจ้านะแล้วฆ่าแล้วจนถึงเวลานี้ก็ไม่เห็นมีอะไรที่บอกว่าพระองค์กลับคืนชีพ ก็ มันเป็นการสะท้อนให้พวกเราเห็นสภาพจิตใจของเขาในเวลานั้นก็คือว้าวุ่น พระเยซูเจ้าตายแล้วก็คือหมดสิ้น คงจะ เป็นอดีตไปหมดแล้วล่ะ แต่พระเยซูเจ้า ตรัสกับเขาว่าพระคริสต์เจ้าจำเป็นต้องทนทรมานเช่นนี้เพื่อจะเข้าไปรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์มิใช่หรือ จากนั้นพระองค์ก็อธิบายพระคัมภีร์ให้เขาทราบ แต่เขาเองไม่เอะใจเลยว่าเป็นพระองค์ เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังเดิน ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มันกำลังจะสลัวสลัวจะมืดแล้วล่ะ ทั้งสองก็เชิญพระเยซูเจ้าเข้าไปที่บ้านของตนเอง และขณะที่พระองค์ พักอยู่กับเขา พระองค์นั่งที่โต๊ะกับเขาพระองค์หยิบขนมปังอวยพระพร บิขนมปังและยื่นให้เขาตาของเขาก็สว่างจำพระองค์ได้พี่น้อง นี่ก็คือข้อใหญ่ใจความของชีวิตคริสตชนของเรา เขาจึงพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขากลับไปเยรูซาเล็มในคืนวันนั้นเลยและไปพูดแย่งกันพูดเลยว่าพระได้เดินไปกับพระเยซูเจ้าและไม่เห็นพระองค์ ในรูปแบบเดิมเลยเนี่ยทำไมตาเขาถึงมืดบอดอย่างนี้ คราวนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นชีวิตแห่งความหวังที่มีพระองค์เดินเคียงข้างคอยเติมความหวังให้เวลาที่เขาท้อแท้ใจ บทเรียนของเราก็คือว่าพี่น้อง ศิษย์สองคนนี้ก็คือคนที่ถ้าจะว่าเป็นเหมือนกับอกหักแล้วล่ะเพราะว่า ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเห็นด้วยตาด้วยตนเองว่าถูกเฆี่ยนถูกตีถูกทรมานถูกตรึงกางเขนเนี่ยเป็นภาพที่เขาลืมไม่ได้ แต่แล้วเมื่อพระเยซูเจ้ามาอธิบายพระคัมภีร์ให้เขาเนี่ย แล้วก็บิขนมปังให้เขาเนี่ยตาเขาก็สว่าง และตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นไปชีวิตเขาไม่เหมือนเดิม ก็ขอให้พวกเราแต่ละคนที่ฟังพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ อย่าให้มีชีวิต ของเราเหมือนเดิม คือยังมีความห่วงใยในเกียรติยศชื่อเสียง หรือ สิ่งของภายนอกแต่ให้เราได้เดินไปใน ความเข้าใจในการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า เป็นการเติมความหวังให้ แก่เราแต่ละครั้งที่เรามีความท้อแท้ใจสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์